ตำรวจช้างด้วย
เหรอมีคนตำรวจช้างด้วยเหรอ
อืม
เออเราจะเดินกลับเข้ามาทางหน้าโรงแรมเนาะ
ใช่
ไป
บริเวณไง
แล้ว
แล้ว
เดินดีๆครับเออน้องเจมเดินทางนี้ก็ได้เออเก่งจังเลย
มันเดินไม่ไหว
เออเออเดินอย่างนี้แหละ ดีมากครับ
มันจะได้เจอกัน
ครับ นี่ตัวอะไรครับ ชอช้าง ชอช้างวิ่งหนี
ตัวลานผีเราเจอที่กัน
ช้างสวยเนาะ โอ้โห โรงแรมน้องเจมส์ไหนดูสิ
เราสวยด้วย
อ่ะเดินมาทางขวาครับ ห้องเราอยู่ทางขวาทางนี้ลูก
โอ้อันนี้50 เซน
เออ เดี๋ยวมาพามาเล่นฝั่งนี้ เตี้ยๆเนาะ เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวพามาเล่นนะครับ
เดี๋ยวก็อาบน้ำ
อ่ะเดินเดินไปเอาเสื้ออาบน้ำก่อนทางนี้ ห้องเราอยู่ทางนี้ เอาแล้วรองเท้าไม่เอาเหรอครับ เก็บมาด้วยยังไม่ถึงห้องเลย มาทางนี้ครับ อ่ะเดินกลับห้องก่อน
นะครับ อันนี้มีที่อาบน้ำอยู่
เออ เดี๋ยวเราไปห้องก่อน เดี๋ยวเดินมาเล่นฝั่งตื้นๆ ไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
เดี๋ยวห้องเราเป็นห้องเรา